ล่าสุดนะคะเริ่มมีข่าวดราม่ากันเยอะมากๆเต็มสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะเนื่องจากว่า ทางคุณบิ๊กเนี่ยหรือว่าบอสบิ๊กเนาะได้มีการทำแสดงนะคะหรือว่าโตเกียวมิวสิกการละครเนาะเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานี้นะคะโดยที่เป็นเรื่องราวเชิงประมาณว่าครบรอบ 1 ปีแล้วเนี่ยบอสบิ๊กเนี่ยหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างชีวิตที่ผ่านมาในรอบ 1 ปีเนาะกว่าจะมาเป็นโตเกียวมิวสิกเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเกิดดราม่าหลังจากนั้นก็เกิดดราม่าขึ้นนะคะมีทางแม่แพรวแล้วก็บอสบิ๊กนะคะแล้วก็ทางน้องน้ำตาลเนี่ยค่ะมีการโพสต์ฟาดกันไปฟาดกันมานั่นเองแล้วแม่แพรวเนี่ยได้ออกมาตอบแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะโดยที่บอกว่าฝากถึงบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะมาคุยกันดีกว่าจะได้จบๆนะคะทำไมแพรวพราวเพิ่งจะมาลุกตอนนี้นะคะที่ผ่านมาเจอหนักกว่านี้แล้วยังไม่อยากจะพูด แต่เห็นแก่ลูกนะคะเพราะเห็นแก่ลูกแต่ตอนนี้บอกต้องออกมาปกป้องเพื่อลูกๆมีทางเพจอวตารเพจหนึ่งนะคะได้เอามาลงพร้อมกับลงแคปชั่นนี้เนาะแต่ก็ดีแหละออกมาทำอะไรให้มันชัดเจนไม่ปกป้องตัวเองก็ควรปกป้องลูกๆที่เติบโตขึ้นทุกวันเดี๋ยวจินขออนุญาตเปิดคลิปเสียงให้ฟังเลยกันแล้วกันนะคะที่ทางแม่แพรวเนาะให้สัมภาษณ์ไปค่ะฟังกันเลยค่ะ
ไม่อยากโพสต์ไม่ต้องโพสต์ดีกว่า มาเจอกันเลย มาคุยกันดีกว่า ให้มันจบจบดีกว่า เออ มาคุยกันเลย
เขาไม่ได้ติดต่อมาเลยเหรอแม่ตั้งแต่แบบโพสต์กันไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ติดต่ออะ มันทุกคนมันมีเหตุและผลแหละค่ะ ลูกก็คือลูกเราที่เราเลี้ยงมา เราจะโพสต์ถึงแม่หรือโพสต์ถึงลูก มันก็เป็นสิทธิ์ในพื้นที่เรา เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนจะคิดคนจะมองว่าจะมองยังไง คือตอนนี้ happy มีความสุขโอเค แค่ว่าอยากจบเรื่องนี้เอออยากทำมาหากินไม่อยากมาไร้สาระค่ะ ทำงาน
อยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมคะแม่
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรก็คือ แค่บอกว่าจบเถอะ ปีหนึ่งแล้วแยกย้าย เออแยกย้าย ไม่ต้องไป อะไรกันไปกันมา คือคุยกันให้มันจบจบเถอะ
ถ้าอยากรู้ข้อพิพาทอะไรก็คือมาเจอมาถามได้
ใช่ ใช่ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า อย่างเงี้ย ก็ปัง ก็ดีค่ะ happy มันไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยนะตอนเนี้ย ใช่ แต่แค่แบบนี้แหละ ถ้าเรื่องนี้จบก็คือชีวิตก็คงจะ happy มากกว่านี้
แล้วคิดว่ามันจะจบไหมแม่
มันแบบ นั่นแหละ มันก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละ น่าจะ มันก็ต้องจบแหละเออโตๆกันแล้ว ใช่ค่ะ โอเค
ก็ประมาณนี้แหละค่ะที่ทางแม่แพรวนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไปเนาะคือบอกว่าอยากให้มันจบๆไปนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะถ้ายังไงก็มาคุยกันเองดีกว่าไม่อยากให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาอีกหลายรอบหลายครั้งหลายคราวก็คือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแบบนี้มาคุยให้มันจบๆไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอีกเนาะประมาณนี้แหละค่ะที่แม่แพรวนะคะได้ฝากไว้นะคะ อ่ะคุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างเนาะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ทางฝั่งบอสบิ๊กเองเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นแค่การแสดงเฉยๆนะคะ ที่แสดงออกให้ถึงว่าเรื่องราวที่ผ่านมาภายใน1ปีเนี่ยฉันต้องเจออะไรบ้าง แต่บังเอิญนะคะมีคนออกไปโพสต์แบบนี้เนาะส่วนทางแม่แพรวเองเนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ บอกว่าฉันก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดทำไมพูดถึงแต่เรื่องเดิมๆไม่มีอะไรทำแล้วหรอเล่านิทานแต่เรื่องเดิมๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็เลยเกิดประเด็นเถียงกันไปเถียงกันมานะคะแฟนคลับก็เหมือนกันนะคะยังทะเลาะกันอยู่เลยนะคะณตอนนี้เนาะอาจินเองนะคะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แล้วกันเนาะสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคอมเมนต์ในเรื่องนี้ค่ะมีใครออกความคิดเห็นกันยังไงบ้างแล้วกันค่ะบางท่านนะคะบอกว่าเรื่องเลิกกันคนสองคนเขารู้คนทั้งโลกมีสิทธิ์ที่จะเลิกลานอกใจหรือต่างๆไม่ว่าชายหญิงก็แต่ก็ชอบค่ะที่แพรวพราวมีอิทธิพลต่อชีวิตของใครหลายๆคนเหมือนกับว่านางไปทำให้พ่อแม่ใครหลายๆคนตุยทั้งๆที่ไม่แต่ก็พากันดิ้นอยู่ไม่เป็นสุขทั้งเกลียดเขายิ่ง ยิ่งทุกข์ใจตัวเองโพสต์บ่อยๆนะแม่เดี๋ยวภัยโซเชียลมันเหงา เกี่ยวอะไรกับเด็กตัวเองทำตัวเองทั้งนั้นบอกมีอะไรก็จะเปิด ไม่เห็นเปิดสักทีแล้วบอกให้เขามาเคลียร์คือเคลียร์เรื่องอะไร FC ต่างฝ่ายต่างด่ากันไปมาถึง2คนจะจบแต่ FC ไม่จบไงอะจริงไหมคะคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่า2คนนี้อาจจะเคลียร์กันจบแล้วแต่ว่าพอมีประเด็นครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย FC ก็ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงอยู่นะคะเพราะว่าการที่มีประเด็นขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ย FC เถียงกันไป3วัน5วัน7วันนี้ยังไม่ได้จบเลยนะคะแค่เรื่องเรื่องเดียวเนาะจึงไม่อยากให้มันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมานะคะครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะพอแม่แพรวเห็นบอสบิ๊กแสดงแบบนั้นก็เลยแบบมีการโพสต์ขึ้นมาบอสบิ๊กก็เลยตามนะคะทั้งน้องน้ำตาลเนี่ยก็ตามมาตามมามันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เหมือนว่าสุมไฟเข้าหากันเลยทั้งสองฝ่ายนะคะแม่แพรวก็เลยออกมาพูดไงคะว่าอยากให้มันจบแล้วก็เคลียร์เรื่องนี้สักทีเนาะก็สงสารลูกๆสงสารครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะคะบางท่านเนี่ยค่ะก็บอกว่าใจถึงดีค่ะมาเจอกันเลยมันจะได้จบๆแปลว่านางพร้อมโต้ทุกประเด็นโหนกระแสต้องช่วยเคลียร์ให้จบแล้วค่ะซีซั่นปี2จะได้ไม่มีต่อบางคนก็บอกแบบนี้เนาะก็คืออยากให้มันเคลียร์พูดกันทั้งสองฝ่ายจะได้จบๆไปอะไรสักทีแบบนี้นะคะหลายคนก็คิดกันไปเนาะส่วนจินเองก็ถือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายนะจะว่าแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยคิดอะไรอยู่นะคะแล้วเรื่องแบบนี้มันแบบ ใจเขาใจเราแล้วใจเราเนี่ยรู้ดีนะคะก็ไม่มีใครรู้ไปมากกว่าทางแม่แพรวหรือทางบอสบิ๊กนะคะคุณผู้ชมจินเองก็อยากให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันจบๆไปนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันก็ผ่านมา1ปีแล้วนะคะก็ไม่อยากให้ FC มาถกเถียงกันอีกเนาะเดี๋ยวก็เป็นดราม่าใหญ่โตอีกค่ะเพราะตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวทางสองฝั่งเหมือนว่าจะเลิกโพสต์แซะกันแล้วแต่ FC เนี่ยยังไม่หยุดที่จะถกเถียงกันอยู่ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทางบอสบิ๊กหรือบอสแพลวนะคะก็ ให้กำลังใจ support ไปเรื่อยๆเนาะชอบผลงานของใครก็ support คนนั้นค่ะส่วนถ้าไม่ชอบเนาะก็อย่าด่ากันเลยค่ะเดี๋ยวมันเป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นเอาเป็นว่าถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านหรือว่าบล็อกหนีไปเลยก็ได้เนาะให้กำลังใจกันไปค่ะระหว่างแม่แพรวแล้วก็พ่อบิ๊กนะคะถือว่าเรื่องราวมันกลายเป็นอดีตไปแล้วเนาะอยากให้ทุกคนนะคะโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็ support กันนะคะโฟกัสที่ครอบครัวหน้าที่การงานก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อเลยดีกว่านะคะระหว่างบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรวเนี่ยมีอะไรให้ติดตามกันค่ะช่วงนี้เนาะ ไปที่บอสบิ๊กกันก่อนเลยดีกว่าค่ะส่วนบอสบิ๊กนะคะตอนนี้ใกล้แล้วนะคะสำหรับฟินแลนด์คลับเนาะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะตอนนี้ธุรกิจกำลังรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับธุรกิจของบอสบิ๊กเนาะมีคนบอกว่ามันทำไม่จริง กำลัง built-in อยู่และนี่คือฟินแลนด์คาเฟ่สำหรับสาขาขอนแก่นมีฟินแลนด์คาเฟ่ฟินแลนด์คลับนะคะแล้วก็ยังมีแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ยังมียาสีฟันฟินเดนมีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโตเกียวลัมซิ่งนะคะโอ้โหธุรกิจบอสบิ๊กคนเดียวนี่ถือว่าเยอะมากๆกำเนิดได้ภายในเพียงแค่1ปีเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมี ตัวสินค้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจทางแบรนด์กาแฟน้องนาริตะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีคาเฟ่กำลังสร้างฟินคลับอยู่ค่ะก็คือเริ่มทำภายในปีที่ผ่านมานี้เองนะคะเพียงปีเดียวสร้างถึง 2-3 อย่างเลยนะคะถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะขอชื่นชมจากใจนะคะที่สำคัญคาเฟ่ของบอสบิ๊กนะตอนแรกเนี่ยสาขาที่1เนี่ยค่ะก็คือเปิดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะตอนนี้กำลังจะมาเปิดอยู่ที่ขอนแก่นเป็นสาขาที่2นั่นเองค่ะตอนนี้กำลังหาพื้นที่แล้วก็ทำเลดีๆค่ะแล้วก็การจัดสร้างต่างๆนานานะคะกำลังมองหาอยู่นะคะก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงรอติดตามแล้วก็ฝาก support ด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับฟินแลนด์คาเฟ่สาขาที่2จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ไปติดตามผลงานกันต่อค่ะสำหรับคิวงานของโตเกียวมิวสิกบ้างก็แล้วกันเนาะ สำหรับคิวงานของโตเกียวมิวสิกนะคะในวันที่3มีนาคมนี้นะคะมีการแสดงอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ที่2ถึงวันที่4ทางโตเกียวมิวสิกเนี่ยงดรับงานนะคะส่วนวันที่5เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวนครชัยศรีนะ คอนเสิร์ตโตเกียวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะวันที่6เนี่ยเป็นถ่ายแบบโปรไฟล์ศิลปินนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะคะถึงวันที่9เลยนะคะงานวันที่9เนี่ยถึง4งานด้วยกันนะคะคุณผู้ชมส่วนวันที่10เนี่ยเป็น live audition ฟินคลับนะคะเป็นการออดิชั่นนะคะของฟินคลับที่จะใกล้เปิดเร็วๆนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยเนาะส่วนใครอยากไปออดิชั่นก็สามารถติดต่อบอสบิ๊กได้นะคะในวันที่11นะถึงวันที่16เนี่ยเป็นการเดินทางแล้วก็คอนเสิร์ตต่างประเทศนั่นเองค่ะโอ้โหโกอินเตอร์มากๆเลยค่ะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกยินดีด้วยจริงๆอันนี้ก็คือคิวงานคร่าวๆเนาะ ประมาณ วันที่4ประมาณวันที่5นะคะถึงจะมีคิวงานอีกรอบนึงเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยงดรับงานวันที่2จนถึงวันที่4นั่นเองค่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันอันนี้คือคิวงานสำหรับโตเกียวมิวสิกแล้วก็ของบอสบิ๊กนะคะผลงานต่างๆแล้วก็ธุรกิจเนาะส่วนทางแม่แพรวค่ะเดี๋ยวเราไปดูคิวงานฝั่งทางแม่แพรวกันบ้างในวันที่3มีนาคมนะคะมีคิวงานอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ในวันที่3นะคะงานวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนั่นเองค่ะก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะส่วนวันที่4เป็นการซ้อมลิเกเนาะวันที่5ลิเกบ้านน้องซันชัยนาทนั่นเองค่ะโอ้โหมีงานลิเกแล้วนะคะภายในต้นเดือนนี้เนาะก็ฝากแฟนคลับนะคะ ทางชัยนาทเป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรว support แม่แพรวด้วยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่แม่แพรวเริ่มเข้ามามีบทบาทด้านลิเกเนาะแล้วก็เริ่มแบบ เรียนรู้กับการทำลิเกกับการแสดงลิเกนะคะก็ประมาณ ปีที่แล้วเนาะเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเรียนรู้แล้วก็มีการรำลิเกมาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งแล้วนะคะถือว่าเก่งขึ้นมากๆแล้วค่ะฝากติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันค่ะสำหรับสาวหมอลำซิ่งนะคะเข้าวงการลิเกครั้งแรกค่ะฝากติดตามให้กำลังใจ support ด้วยนะคะอันนี้ก็คือคิวงานคร่าวๆค่ะระหว่างทางโตเกียวมิวสิกแล้วก็ทางวงคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะรักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะคะส่วนเรื่องอื่นๆเนาะที่มันเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็น่าจะอยู่ที่จะแซะกันแล้วนะคะตอนนี้เนาะเอาเป็นว่าจินเองก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ